และสวัสดีไปยังคนที่รักทุกท่านด้วยกันนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งทีมงานคุณภาพ บริการในเรื่องราวนะครับ รับเหมาติดตั้งนะครับหม้อแปลงไฟฟ้าขุดหลุมปักเสานะครับ รวมไปถึงนะครับเดินสายขยายเขตนะฮะ และนี่คือทีมงานพี่โย่งเจ๊เอ หรือว่าบริษัทนะครับ พัดไพบูลย์นะฮะ หนึ่งเดียวของทับช้างอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีนะครับ เราให้บริการนะครับทางด้านไฟฟ้าแล้ว เรายังนะครับมีรถเครนให้เช่า และอุปกรณ์ทันสมัยมากมายนะฮะ สำหรับท่านใดที่ต้องการมองหาเสานะครับในรุ่นขนาดต่างๆตามไซส์ต่างๆนะครับขนาดเบอร์ 6 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 12 นะครับติดต่อสอบถามก็ได้เลยนะฮะ ติดต่อสอบถามที่ 080 617 5896 นะครับ หรือจะเป็นนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรศัพท์นะครับ 089 930 1841 นะฮะ หลายๆช่องทางนะครับการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ID Line หรือจะเป็น Facebook นะครับ หรือจะเป็น YouTube รวมมาถึง TikTok นะฮะ สำหรับประสบการณ์นะครับ มากมายกว่า 10 ปีนะครับทีมงานพี่โย่งเจ๊เอนะครับ การันตีนะฮะพร้อมด้วยทีมงานที่ทันสมัย ทำงานได้อย่างมีคุณภาพรวมไปถึงนะครับ มาตรฐานเนี่ยรองรับแน่นอนนะครับ เพราะว่าฝีมือดีกรีไม่ธรรมดานะฮะ ที่ไหนของประเทศไทยอาคารบ้านเรือน หรือจะเป็นโครงการบ้านจัดสรร หรือเป็นระบบขยายเขตโรงงานนะครับติดต่อสอบถามนะครับ กับพัดไพบูลย์ ไฟฟ้าจำกัดเท่านั้นนะครับ สุดยอดของงานบริการนะครับ ที่ราคาสามารถสัมผัสได้ งานเล็กงานใหญ่ติดต่อสอบถามโทรมาปรึกษาก่อนได้เลยนะครับ รับเหมาติดตั้ง หม้อแปลงไฟฟ้าขุดหลุมปักเสาเดินสายขยายเขตนะครับนึกถึงนะครับพัดไพบูลย์ ตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวจันทบุรีรอทีมงานพี่โย่งเจ๊เอได้เลยนะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ 080 6175896 นะครับ รวมไปถึง 089 930 1841 นะครับ สนอกสนใจติดต่อสอบถาม เรียกใช้ทีมงานเราได้เลยนะครับ รวมไปถึงนะครับจำหน่ายเสา ในรุ่นขนาดต่างๆนะครับ เรามีตั้งแต่ ไซส์ 6 นิ้ว ขนาดเบอร์ 6 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 12 นะฮะ รวมไปถึงนะครับยังให้เช่ารถเครนอเนกประสงค์ รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากมายเลยทีเดียวนะครับโทรมาติดต่อสอบถามกันเลยนะครับผมกับทีมงาน พี่โย่งเจ๊เอ๋ พัฒน์ไพบูลย์ ไฟฟ้าจำกัดนะครับฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นหลายช่องทางการติดต่อ
Na saída esse é o som que tá na porta dos pais. A gatinha quer carona, balança, balança nave, balança, balança nave, balança, balança nave. Só quem tem balança chave, balança, balança nave.